สวัสดีครับ อ๊อดบางเลนครับ ปิดเทอมนี้พาเด็กๆไปเที่ยวที่ Lake heaven กาญจนบุรีมาครับ โดยจองโปรไทยเที่ยวไทยนะครับ ผมมาพักในวันศุกร์และวันเสาร์ ได้หัวละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับ ที่นี่คิดเป็นรายคนนะครับ รวมอาหารสามมื้อครับเขาให้เข้าเช็คอินได้ตั้งแต่ตอน
ที่ Lake Heaven นะครับ
สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ เพื่อทานอาหารกลางวันก่อน แต่จะเข้าพักได้จริงๆก็อยู่ที่ประมาณบ่ายสองนะครับ ก็หลังจากที่ผมพาเด็กๆไปเที่ยวสกายวอล์คที่กาญจนบุรีมาพักหนึ่งนะครับ เราก็เดินทางไปที่ Lake heaven เลยนะครับ บนถนน สามหนึ่งเก้าเก้า ครับ ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมงจากตัวเมืองกาญจนบุรีเท่านั้นครับ แวะที่ปั๊มปตท.เพื่อพาเด็กๆตุนเสบียงและขนมก่อน แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ที่ข้างๆ Lake heaven นะครับ เลยไปประมาณสัก ห้าร้อย เมตรนะครับ จะมีทั้ง เซเว่นอีเลฟเว่น และ ซี เจ เลยครับ สะดวกมากครับ นี่คือเส้นทางก่อนจะถึงรีสอร์ทนะครับ ขับสบายครับผม โชคดีมากที่วันที่ไปครับ อากาศดีฟ้าเปิดนะครับ ก็เลยได้เห็นฟ้าใสๆด้วยนะครับ มาถึงที่ข้างหน้ารีสอร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เจ้าหน้าที่ของทางรีสอร์ทนะครับ จะถามชื่อนะครับ คนที่เข้ามาทำเรื่องจองไว้ก่อนนะครับ มาถึงหาที่จอดรถได้เลยครับ กว้างขวางมากๆนะครับ ผมอยู่ในโซนแพด้านล่างนะครับ ชื่อแพดาราครับ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องครับ มาถึงที่นี่ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งพอดีเลยครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาขนสัมภาระให้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินไปเพื่อที่จะเข้าไปที่แพเลยครับ ห้องและ wristband นะครับ wristband นี่นะครับ ห้ามหายนะครับ ถ้าหายปรับ สองร้อย บาทนะครับ ก็เดินลงไปที่แพเลยนะครับ โดยจุดที่เราจะไปทานอาหารกันคือแพอาหารข้างล่างใกล้ๆกับที่พักนะครับ ที่นี่มีโซนที่พักทั้งด้านบนนะครับ และตรงที่เป็นแพตรงที่น้ำดีด้วยนะครับ เป็นทั้งห้องแถวแล้วก็เป็นบ้านที่เป็นหลังๆอย่างที่ผมเห็นนะครับ ซ้ายมือนี่ครับผมพักตรงนี้ เดี๋ยวจะไปทานข้าวกันก่อนนะครับ ยังไม่ถึงเวลาที่จะเช็คอินเข้าห้องพักครับ จะเข้าได้ประมาณหลังจากบ่ายโมงบ่ายสองประมาณนี้นะครับ กรณีเขาทำห้องเสร็จเร็วก็อาจจะให้เราเข้าเช็คอินได้ครับ นี่ครับมุมถ่ายรูปสวยๆนะครับ วิวสวยมากๆครับ อากาศก็ไม่ร้อนมากนะครับ ช่วงกลางๆเดือนตุลานี้ครับ ด้านหน้าครับจะไปทานอาหารกันก่อนนะครับ ที่นี่มีไลน์บุฟเฟ่ให้บริการอาหารหลากหลายเลยนะครับ เครื่องดื่มของหวานครบครันนะครับ รสชาติดีเลยทีเดียวครับ ทานอิ่มเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินห้องพักกันครับ ผมพักที่แพดาหลานะครับ เป็นแพที่แยกเป็นห้องเดี่ยวต่อหนึ่งแพเลยนะครับ เรามากันแปดคนจองไว้สี่ห้องครับ เดี๋ยวจะพามาเที่ยวที่ห้องของลูกก่อนนะครับ ในส่วนของแพดาราที่ผมพักนะครับ จะแยกเป็นหนึ่งแพต่อหนึ่งห้องเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศข้างในกว้างขวางใช้ได้เลยทีเดียวครับ ก็สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ มีทีวี มีไดร์เป่าผม มีกาน้ำร้อนนะครับ ตู้เสื้อผ้า ซึ่งตู้เสื้อผ้าวัดแล้วนะครับ นางรำเข้าไปลำบากครับ ถ้าเข้าไปต้องอยู่ ต้องย่อตัว ก็คงไม่สะดวกจะมาอยู่แน่นอนครับ เด็กๆชอบมากครับ ชอบบรรยากาศ และเราเลือกห้องที่มองออกไปนะครับ เห็นสวนน้ำ แล้วก็เห็นวิวภูเขา เห็นวิวเขื่อนนะครับ ลองแกล้งลูกสาวสักหน่อยดูซิว่าจะมีใครไปอยู่ในนี้ได้หรือเปล่า <laughs> ไอ้เราเองนะกลัวเองครับ ฟังเดอะโกสมากเกินไปครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ ครับ ก็นี่ครับ มาถึงก็หลังจากทานข้าวอะไรเรียบร้อยนะครับ เราเตรียมเล่นน้ำที่สวนน้ำกันเลยนะครับ เดินออกมาหน้าห้องก็เล่นได้เลยนะครับ ที่นี่เล่นฟรีทุกอย่างทุกอุปกรณ์ครับ สไลเดอร์ขนาดใหญ่เลยครับ นี่ครับ ปุ้ม สนุกมากๆนะครับ สำหรับสไลเดอร์นี่จะสงวนไว้สำหรับคนอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ เพราะว่าค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ แต่ในส่วนของสวนน้ำต่างๆนะครับ เด็กผู้ใหญ่เล่นได้หมดเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีบริการแพเปียกนะครับ ลากไปชมบรรยากาศสวยๆของอ่างเก็บน้ำนะครับ อันนี้เขาจะแบ่งเป็นรอบๆนะครับ จะต้องมีการจองเอาไว้นะครับ พวกเราจองไว้รอบ สิบเจ็ดนาฬิกาครับ ซึ่งหลังจากเล่นน้ำตรงนี้เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปแพเปียกกันต่อเลยครับ เมื่อถึงเวลานะครับ จะมีประกาศเรียกเราขึ้นที่แพเปียกนะครับ สนุกสนานครับ บรรยากาศดีครับ เจ้าหน้าที่ดูแล take care พวกเราเป็นอย่างดีมากๆเลยครับ ในส่วนของกิจกรรมล่องแพเปียกใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับ กลับมาถึงก็เข้าไปอาบน้ำอาบท่าพักผ่อนแล้วออกมาทานข้าวเย็นกันต่อเลยนะครับ ที่เดิมเลยครับ ก็จะมีอาหารให้เราเลือกสั่งเพิ่มได้นะครับ รวมถึงข้างๆจะมีคล้ายๆร้านเบียร์สดนะครับ ร้านกาแฟให้เราเข้าไปนั่งชิล มีดนตรีสดเล่นด้วยนะครับ ช่วงค่ำๆครับ และในนี้ก็มีมินิมาร์ทให้เราจับจ่ายซื้อของได้เลยไม่ต้องออกไปไหน หลังจากพักผ่อนนะครับ ตัดภาพมามื้อเช้าเลยครับ อืม น่ารักเชียว บรรยากาศข้างๆแพอาหารนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงจุดขึ้นแพเปียกตรงนี้ ในส่วนของสวนสนุกนะครับ เล่นได้แต่เช้าเลยนะครับ แต่ในส่วนของสไลเดอร์เขาจะเปิดให้บริการช่วงสายๆนะครับ เช็คเอาท์เรียบร้อยนะครับ มาที่นี่สนุกมีความสุขมากครับ ก็จบการรีวิวทริปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ Lake heaven กาญจนบุรีครับ มาเที่ยวกันได้ครับ อ๊อดบางเลนครับ สวัสดีครับ